ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม เหมือนผมเลยได้บำนาญประกันสังคม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท ไม่ยุติธรรมก็คือแบบได้น้อยมากนะครับ ไม่ควรจะเป็น นะแต่ในปีหน้าปี หกเก้า คาดว่านะครับบำนาญสูตรแคร์สูตรใหม่จะถูกนำมาใช้นะครับตั้งแต่ต้นปีเลย เพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่เดือนกว่าๆอดทนใจรอนิดหนึ่งนะครับคนที่ได้บำนาญน้อยจะถูกปรับให้ได้บำนาญเหมาะสมขึ้น นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้มากนะครับ กว่าบำนาญเดิมถึง สาม เท่าเลยนะ ผมเคยคำนวณให้ดูแหละ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับเรื่องราว อันนี้กัน อ่า นี่นะครับ มีการคอมเมนต์มาว่าเหมือนผมเลยนะครับ ผมได้รับบำนาญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ไม่ยุติธรรม เพราะว่าอันนี้คอมเมนต์มาจากตัวคลิปวิดีโอที่ว่าคนที่ส่งมาตราสามสามมาก่อน แล้วก็ออกแล้วก็ออกมาส่งมาตราสามสิบเก้านะครับ อีก สิบ ปีได้บำนาญแค่พันกว่าบาทนะครับ เจ็บใจมากนะ คนนี้ก็มาเสริมว่านะครับ เขาก็ได้รับบำนาญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งไม่ยุติธรรม ด้วยฐานมาตราสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ มาตราสามสิบเก้านะครับจะใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย นะครับในการคำนวณนะ เพราะนั้นฐาน สี่พันแปดร้อย ก็เปรียบเทียบเหมือนฐานเงินเดือนนะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ของมาตราสามสิบสาม นั่นแหละนะครับ หากส่งมาตราสามสิบเก้านะครับ หกสิบ เดือนเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ ฐานเงินสมทบเราก็จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เวลาไปคำนวณมันก็จะได้บำนาญนะครับที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ได้บำนาญน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะ ได้บำ- บำนาญประมาณนี้ เดี๋ยวเลื่อนตารางแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ ฐาน สี่พันแปดร้อย นะครับ ส่งมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ เห็นไหม อันนี้ส่งมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท เหมือนกับที่ผู้ประกันตนท่านนี้นะครับ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์จริงมานะครับ ซึ่งได้จริงนะนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ ปีได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท สิบเก้า ปีได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท สิบแปด ปีได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท สิบเจ็ด ปีได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาท สิบหก ปีได้ หนึ่งพันสามสิบสอง บาท สิบห้า ปีได้ เก้าร้อยหกสิบ บาท เห็นไหม ฐานมันน้อยมาก ฐานมัน สี่พันแปดร้อย พอบำนาญมาคำนวณปุ๊บมันได้น้อยจริง พอมันได้น้อยจริงมันกระทบต่อคนที่เคยส่งมาตราสามสิบสามมานาน แล้วมาแค่ส่งมาตราสามสิบเก้าแค่ ห้า ปีสุดท้ายนะครับ หรือ หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย ทำให้ฐานมันกลับอยู่ที่มาตราสามสิบเก้า แล้วก็ฐาน ฐานนั้นเป็นผลให้บำนาญน้อยลง พอบำนาญน้อยลงอ่ะพันกว่าบาท เอาพูดกันแฟกต์ความเป็นจริงเลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ มันใช้ทำอะไรได้นะครับ หนึ่งพันสาม ร้อยเก้าสิบสอง บาทมัน เหมาะสมเหรอนะครับ แล้วมันจะใช้กินใช้อยู่ในในแต่ละเดือนพอไหมไม่พอหรอกนะครับ อันนี้ก็พูดแบบตรงๆไม่พอหรอก คราวนี้ ด้วยตัวเนี้ยนะครับมันเป็นปัญหาสำคัญที่ ประกันสังคมเองนะครับ ก็มีการรับรู้รับทราบแล้วนะครับ คณะกรรมการนะครับของประกันสังคมก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับ ข้อมูลว่าเขาก็เล็งเห็นนะประเด็นนี้นะครับ แล้วเขาก็มีแนวความคิดที่จะ มีการปรับฐานเฉลี่ย นะครับ ใหม่นะ ปรับฐานเฉลี่ยใหม่จะใช้ฐานตลอดทั้งมาตราตั้งแต่เริ่มต้น การส่งประกันสังคมมาเลย แล้วก็รวมมาเฉลี่ยนะครับ ซึ่งจะมีผลทำให้ ประกันสังคมนะครับ บำนาบำนาญประกันสังคมได้เพิ่มมากขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยแหละนะครับ ได้เพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนนะครับของ การให้ความคิดความเห็นนะครับของคณะกรรมการของประกันสังคมกันหน่อยดีกว่า
มาตราสามสิบเก้า ถ้าคุณเคยส่งมาตราสามสิบสามมาแล้วมาส่งมาตราสามสิบเก้าคุณก็จะได้การคำนวณไปเนี่ย สี่พันแปดร้อย บาท ต่อเดือนนะครับเป็นฐานเงินเดือนและเอาไปคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเอามาคูณซึ่งตรงนี้มีปัญหา มีปัญหาก็คือว่าคนที่เคยส่งมาตราสามสิบสามแล้วโดนเลิกจ้างตอนอายุสมมุติว่าห้าสิบสอง มาส่งมาตราสามสิบเก้าเอง แทนที่ฐานเงินเดือนเนี่ยจะถูกคำนวณจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมาถูกคำนวณจาก สี่พันแปดร้อย มาเป็นตัวเฉลี่ย บำนาญแทนที่เขาจะได้รับประมาณสัก ห้าพัน เขาปรากฏว่าเขาได้รับบำนาญเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เพราะว่าใช้ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นอนุกรรมการมีมติเห็นชอบผ่านแล้ว นะครับว่าสูตรคำนวณบำนาญให้ใช้ ให้ใช้อยู่ที่เฉลี่ยทั้งชีวิต ของการสมทบคุณสมทบเฉลี่ยเท่าไหร่ให้ใช้เท่านั้นเพื่อความเป็นธรรมเพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับเพราะเดิมทีฐานความคิดเนี่ยคือใช้สูตรคล้ายๆกับของข้าราชการเพราะข้าราชการเนี่ยเงินเดือนเพิ่มขึ้นตลอดคุณก็ใช้หกสิบเดือนสุดท้ายได้แต่กรณีของประกันสังคมมันมีสองปัจจัยคือคุณมีแคปเพดาน มีแคปเพดานที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ คุณมี คุณมีปัญหาเรื่องของการ ที่รายได้มันไม่สม่ำเสมอคนสามารถถูกเลิกจ้างได้คนสามารถที่ ไปส่งมาตราสามสิบเก้าและฐานเงินเดือนลดลงเราจึงใช้สูตรใหม่ซึ่งจะทำให้ประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าเนี่ยคนที่มาสมทบในช่วงท้ายช่วงท้ายของอาชีพ สามารถที่จะเลือกรับสิทธิ์เงินบำนาญและได้รับ การคำนวณบำนาญอย่างเป็นธรรมนะครับก็เชื่อว่าจะทำให้คนที่อยู่ในมาตราสามสิบเก้าเนี่ยได้รับเงินบำนาญสูงขึ้นนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราผลักดันผ่านอนุกรรมการแล้วก็ หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะเอาเข้าบอร์ดให้ได้ในในการประชุมรอบสุดท้ายของปีนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถ้าเอาเข้าได้ก็อาจจะถือว่าเป็นสัญญาณที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ดีมากครับ
อ่านะครับใครฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง คือผมนะภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเอ่อ ดีนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดใช้เฉพาะมาตราสามสิบเก้านะ ใช้เฉพาะมาตราสามสิบเก้าโดยเฉพาะหรือมีหลักเกณฑ์อะไรที่ช่วยเหลือคนที่ได้บำนาญน้อยจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็ดีกับผู้ประกันตนนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยอพอเขาได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็มีผลต่อการดำรงชีวิตหลังเกษียณนะครับ ได้นะ ได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าจะใช้ตัวฐานเฉลี่ยนะครับ ทั้งตลอดมาตรากับมาตราสามสิบสามเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะ เพราะมันจะทำให้ มาตราสามสิบสามบางคนอาจจะได้น้อยลงกว่าที่ควรจะได้นะครับ นะเพราะว่าพอใช้ฐานเฉลี่ยบางคนเริ่มต้นเงินเดือนมันไม่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไง บางคนเริ่มต้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน อย่างผมอะเริ่มต้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆเริ่มมันก็ จะฐานมันน้อย นะเพิ่งมาฐาน หมื่นห้าพัน เอาตอน นะครับ เอาตอนอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านั้นฐานมัน ก็จะน้อย มาทำให้เวลาถ้าเกิดไปใช้หลักการคำนวณแบบเฉลี่ยตลอด ที่ส่งประกันสังคมมา มันทำให้ เราฐานจริงๆแล้วไม่ถึง หมื่นห้าพัน นะ นะ แต่ให้ใช้หกเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย มันจะอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ ถ้าไปปรับมาตราสามสิบสาม อาจจะมีโวย มีโดนโวยนะครับ เพราะว่ามันก็จะกระทบกับผู้ ที่ควรจะได้รับบำนาญเยอะอยู่นะครับ ก็อันเนี้ยถ้าปรับใช้เฉพาะมาตราสามสิบเก้า ในประเด็นที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยได้ ก็ลองฟังแนวคิด อันนี้เป็นแนวคิดนะ ยังไม่ได้มีมติหรือยังไม่ได้มีอะไรนะครับ ที่ที่ออกมาเป็น นำไปใช้จริงๆจังๆยังนะ เป็นแนวคิดที่เขาจะไปนำเสนออะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ฟังเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวมาแล้วค่อยว่ากันละกันประเด็นนี้นะครับ ยังไม่อัปเดตเนาะ ก็มาแชร์กันนะครับ หลายท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หวังว่านะครับ เราจะ ทวงคืนนะครับ บำนาญที่เหมาะสมกลับมาได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์นะ ความคิดของความเห็นของแต่ละท่านเป็นประโยชน์นะครับ ในการเสริมสร้าง นะครับทำให้ ประกันสังคมนะครับ พัฒนาขึ้นนะ